สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 19 นะครับ พฤศจิกายนปี 66 วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับเนาะวันนี้ก็จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นคิวของ เซียนทวีนะครับเซียนทวี ให้ แนวทางมาแล้วนะครับเนาะ แนวทางดีๆแม่นๆให้มาแล้ว ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วนะครับเนาะของเซียนทวี งวดที่แล้วเลขตารางแม่นมากนะครับเนาะสุดยอดมาก เลขตาราง 4 5 6 9 0 1 นะครับเลขตาราง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ14 ล่าง 90 บนนะครับเนาะ งวดที่แล้ว 3 ตัวแตกเลยนะครับเนาะเลขตารางนะครับ งวดนี้ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยแต่เสียดายนะครับเนาะ เซียนทวีจับคู่ให้ไม่เข้านะครับเนาะแต่ผมคาดว่าเซียนทวีน่าจะ ชุดเต็มน่าจะได้แน่นอนเพราะเซียนทวีจับโยงกันแทบหมดนะครับเนาะโยงกัน จับคู่กันนะครับ แต่แกคัดมาให้เรา6คู่นะครับคัดมาให้606นะครับ06 05 96 56 19 94นะครับเนาะ จับชุดเด่นมาให้เราไม่แม่นนะครับเนาะเสียดาย60 06 6ตีลังกานะครับเนาะ <laughs> เสียดายแทนนะครับเนาะแต่ชุดเต็มผมค่อนข้างมั่นใจว่าเซียนทวีเข้าแน่นอน ไม่น่ารอดนะครับเนาะเพราะแกจับโยงหลายคู่นะครับเนาะ งวดนี้ ได้ตัวไหนก็ สักครู่นะครับโทรหาเซียนทวีกัน ว่าทางได้ตัวไหนสักครู่นะครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับเซียนทวี
ครับผม
โอ้ไปไหนเนาะ ขอเวลาอัดคลิปให้ FC ได้นะครับเด้อ
ครับ
ครับผมเป็นไงครับอยู่ไสครับตอนนี้
อันนี้อยู่ต่างจังหวัดครับ
อ๋อครับนะ
มา คุณเนี่ย
อ๋อครับได้ยินผมชัดป่ะครับ
ครับ
ผมก็ปิดขาดหายเนาะ
ครับ
เซียนปิดลำโพงเด้อครับเด้อ
ตัดบ่ครับ
เซียนเปิดลำโพงบ่เปิดปิดเด้อครับเด้อจังสิบ่ชัดจังสิชัด อ๋อ
ครับผม
ได้ยินแล้วครับชัดแล้วครับ
ครับ
หนาวบ่ครับต่างจังหวัดเฮา
อากาศก็เย็นๆครับ
อ๋อ
ก็บ่ถึงกับหนาวถ้าคนว่าหนาวก็หนาวอยู่ คนว่านี่ก็สบายอ่ะ
พอดีเนาะพอดี
แต่ผมก็ว่ากำลัง
สำหรับผมมาพอดีเลย
สบาย ครับผม
ครับผม
แต่อยู่ไสนี่ครับอยู่ต่างจังหวัดเพื่อนนี่
บ่ครับอยู่กรุงเทพนี่แหละครับบ่ได้ไปไสดอก ปีใหม่ทีเดียวพุ่นละ
อ๋อ <laughs>
แต่ก็หนาวคือกันหนาวอยู่หนาวอยู่
อ๋อครับผม
ถามข่าวนะครับงวดที่แล้วเป็นจังไดเนาะหมานบ่
หมานอยู่ครับก็ได้นิดหน่อย
โอ้ได้ล่างที่ได้บนครับเนี่ย
แต่ทั้งล่างทั้งบนนะครับ
โอ้ผมว่าแล้วสิตารางเซียนแม่คือคักแท้คือแม่นคักแท้ตารางแม่
ครับผม
งวดที่แล้วก็เข้า3ตัวเนาะเลขตารางนะ
ครับ
โอ้ เข้าทั้ง90ทั้ง14เลยเลขตาราง เสียดายเนาะจับมาให้คัดมาให้ FC คัดตัวเน้นผิดเนาะ
ครับผม
เสียดายคันเป็นนั่นละเต็มๆเลยงวดนี้แหละครับงวดนี้เอา
ครับงวดนี้เอาขึ้นครับ
งวดนี้คัดไหม
งวดนี้ ครับคิดว่าคัดเน้นสุดๆแล้วงวดนี้
งวดนี้จับถือแทนบ่
ครับ
สุดเต็มเช่นเขาทุกงวดไหมสุดเต็มไหม
ครับ
เสียดายตอนคัดมาบ่ถือซื่อๆบ่เป็นหยังครับงวดนี้เอาไหมนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมงวดนี้มีอีหยังแน่ครับงวดนี้
วันนี้ในตารางกันมี3 4 5ครับ
3 4 5
890ครับ
8 9 0
ครับผม 2 ตัว
จับคู่นะครับ
ครับผม34ครับ
3 4
38ครับ
3 8
30ครับ
3 0
05ครับ
0 5
08ครับ
0 8
40ครับ
4 0
ครับผม
ครับ
2ตัวเน้นอยู่3ชุดครับ
ครับผม
เน้น38ครับ
38
30ครับ
30
08ครับ
08
ครับ
ครับชุด3ตัวครับบัดนี้
3ตัวกัน6ชุดครับ
ครับผม
348ครับ
348
380ครับ
380
508ครับ
508
905ครับ
905
903ครับ
903
593ครับ
593
ครับผม3ตัวเน้นอยู่3ชุดครับ
ครับ
380ครับ
380
508ครับ
508
593ครับ
593
ครับผม
3ชุดนะครับเนาะ
ลอตเตอรี่ก็ ไอ้นี่จัดได้จัดเลยนะครับ38
38โอ้โดนเลยเนาะเซียนเนาะ38
ครับผม
83ผมว่าบ่เห็นโดนเลยดิเนาะ
ครับผม 38เนี่ยจะดังอ่ะนะผมว่า
แม่นบ่
ครับผม
ปีนี้มันมาไปเหรอผมก็ลืมซะ ยังบ่ทันเห็นอยู่
มาอยู่นะ
มาอยู่บ่
มาช่วงต้นปีว่ะน่าจะนะ
แม่นบ่ 38 83บ่เป็นเงียบๆแม้แต่เก่าเป็นเลขที่ออกดีมากนะ
ครับผม
38 83โผล่มาเรื่อยดิซุ่ม30นี่30ก็ออกดี เดี๋ยวทวนแป๊บนึงนะครับเด้อ ทวนให้เอฟซีคราวหนึ่ง
ครับผม ครับ
เลขตาราง 345 890
ครับ
จับคู่ 34 38 30
ครับ
05 08 40
ครับ
ครับ เน้นนะครับ เน้น 38 30 กับ 08
ครับผม
ชุดสามตัวมีหกชุดนะครับ มี
ครับ
348 380 508
ครับผม
แล้วก็ 905 903 593
ครับ
แล้วก็เน้นนะครับเนาะ เน้น 380 508 593
ครับผม
ครบถ้วนนะครับเนาะ บัดนี้ งวดนี้บ่รอดแท้ จับมาถืกแท้ ชุดเต็มของเซียน
จับถูกแล้วงวดนี้
จับถูกกันบ่ ครับ
ยังก็ครับหนึ่งหัน
ชุดเต็มเซียนมีจักคู่ครับ ชุดเต็ม
ชุดเต็ม ก็เกือบ 20 คู่ครับ
โอ้ 20 คู่ ได้ทั้งบนทั้งล่างแล้ว จะได้ก็คุ้ม คุ้มคือเก่า เข้าตัวเด่นเฮาก็กำไรเต็มๆ เนาะ แม่นบ่
ครับ
ครับ บ่เป็นหยังครับ มีหยังฝากเอฟซีบ่ครับ
ครับ งวดนี้ ผมติดจับบ่ถูกก็บ่ถูกใจที่จับก็จับใหม่เองได้นะครับ เอฟซี ครับผม
ครับผม แม่นแฮงตารางแมวคือคักแท้ <laughs> ทั้งบนทั้งล่างเว้ย
ครับ
งวดมาหันกับสามตัวแตกนั่น ตัวเลข 915 ไหม 951 ไหม
ครับ
โอ้ย ถ้าบ่ไปใส่มาใส่นั่งม่วนเอา นั่งโยงเอาแต่ในหันน่ะ จังได๋ก็บ่รอดเนาะ
ครับ
งวดนี้ครับ งวดนี้เอาคืน <laughs> ครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ
ครับผม
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางเซียนทวีนะครับเนาะ เลขตารางแม่นมากๆ เลยสำหรับเซียนทวี งวดก่อนโน้นก็เข้า 951 นะครับ สามตัวแตกเลย เซียนทวีได้สามตัวนะครับ งวดก่อนโน้น แต่แกซื้อไม่เยอะ เพราะว่าแกไม่คิดว่า 1 ไม่เด่นประมาณนี้ แต่งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้สดๆ ร้อนๆ ก็แตกทั้งสาม ทั้งสอง ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้งสองคู่เลย 9014 แต่จับมาให้เราไม่ถูกนะครับเนาะ แกคัดเน้นไม่ถูกเฉยๆ แต่ชุดเต็มแกถูก แกได้ทุกงวดนะครับเนาะ งวดนี้คัดมาให้แล้วนะครับ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะ หาจับลอตเตอรี่ได้เลย เซียนเขาบอกว่า 8338 จัดไว้เลย แกบอกว่า แกว่าเริ่มดังแล้วนะครับเนาะ แกบอกผ่านหวยออกผ่านมาไม่กี่วันเริ่มดังแล้วนะครับ แกบอกรีบจัดไว้เลยประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ ทุกคนเฮงๆ รวยนะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ